ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้ครับมีมาฝากกัน หก คู่นะครับหกคู่เป็นทางด้านของศึกคาราบาวคัพอีกเช่นเคยนะครับสามคู่ครับแล้วก็เป็นทางด้านของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับรอบคัดเลือกนะครับอีกสามคู่นะครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับคู่แรกนะครับไปเริ่มกันที่คาราบาวคัพนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเตะเท่ากันเกือบหมดนะครับมีคู่ตีสองก็คือเลสเตอร์คู่เดียวนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นทางด้านของลีดส์ ยูไนเต็ดครับกับชรูว์สบิวรี่นะครับคู่สองครับเป็นทางด้านของวิมเบิลดันครับเปิดบ้านรับการเยือนของโคเวนทรีที่ฟอร์มกำลังดีในช่วงนี้เลยนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับตีสองตรงนะครับเบอร์ตัน อัลเบี้ยนครับเจอกับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับไปกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกสามคู่ครับตีหนึ่งตรงนะครับพานาธิไนกอสวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโอลิมปิก มาร์กเซยนะครับคู่สองเป็นทางด้านของสโลวาน บราติสลาว่านะครับเจอกับทางด้านของมัคคาบี้ ไฮฟานะครับคู่สุดท้ายครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับเป็นกลาสโกว์ เรนเจอร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเชอร์เวสนะครับทั้งหมดหกคู่ครับเนื้อเนื้อเน้นๆกันวันนี้ครับจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ วี พี ที เด็ดของเราครับจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับคู่แรกครับ วี ไอ พี ของเราเป็นทางด้านของ พี เอส วี ไอ โอเฟน นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของสโตมการ์ดคู่นี้เหล่าร้อยหลาให้ต่อที่ พี เอส วี ไอ โอเฟน ครับราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับถึงแม้ราคาจะไหลลงนะครับแต่อย่างที่ได้เรียนไว้ในคลิปที่แล้วนะครับการ pressing ของ พี เอส วี รวมถึงทางด้านของพละกำลังครับแล้วก็มาตรฐานทีมครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับครึ่งแรกก็ยิงกันไปถึงสี่ประตูแล้วนะครับครึ่งหลัง พี เอส วี มาบวกได้อีกหนึ่งลูกนะครับจบเกมชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งคู่นี้จังหนับรับตังกันแบบเต็มๆครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของบราก้าครับเปิดบ้านรับการเยือนของบัสคาโทโพล่านะครับทางด้านของบราก้าครับครึ่งแรกครับอุ่นใจมานิดนึงครับนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังมาบวกได้อีกหนึ่งประตูโดยความผิดพลาดของกองหลังโทโพล่านะครับส่งให้กับผู้เล่นบาก้านะครับแล้วก็แปเข้าไปแบบโล่งๆนะครับบาก้าเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับให้ต่อที่บาก้าราคาลูกครึ่งควบสองครับคู่นี้ก็เต็มคำพอดีครับแล้วก็สำหรับทางด้านของสเต็ปเราครับเข้าหนึ่งบินนะครับถึงแม้จะไม่เต็มเน็ตเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับเป็นทางด้านของบอลคาราบาวครับครับพีมัตนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเลตันโอเลียนส์นะครับเป็นทางด้านของพีมัตครับเอาชนะไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์เต็มคำพอดีนะครับในคู่แรกทางด้านของสตาปักอ่าสปาตักมอสโกนะครับกับทางด้านของนิสนี่ในบอลรัสเซียครับก็เป็นทางด้านของสปาตักมอสโกครับเอาชนะไปได้แบบฉิวเฉียดนะครับมีถึงเก้าประตูนะครับคู่นี้มันมากๆนะครับทางด้านของสปาตักมอสโกเนี่ยโดนนำไปสี่ประตูต่อสามนะครับก่อนหมดเวลาเนี่ยแค่ห้านาทีสปาตักมอสโกมายิงได้ในนาทีบาปนะครับลูกที่ห้าครับเข้ามาบวกกันในสเต็ปด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับนำอยู่ดีๆครับสี่ประตูต่อสองมาโดนตีตื้นช่วงท้ายเกมครับวอซอมาตีได้อีกหนึ่งลูกเป็นสี่ประตูต่อสามใครต่อที่หนึ่งลูกเต็มก็เจ้าไปนะครับคู่นี้ เหล่าร้อยหลา กดไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็หูแหว่งไปนะครับหารครึ่งไปนะครับในสเต็ปของเรานะครับ วันนี้ก็จังหนับรับตังกันแบบเต็มๆครับหลังจากที่วันสองวันนะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับวันนี้ก็มาให้กันแบบเต็มๆครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ารับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเรานะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับมาจังหนับรับตังกับเราทุกวันแบบนี้ครับแอดกันมาทักทายกันเข้ามาได้นะครับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้ครับในศึกทางด้านของคาราบาวครับนะครับเป็นทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดครับเจอกับทางด้านของชรูว์สบิวรี่นะครับลีดส์ยูไนเต็ดอันดับลีกเหนือกว่านะครับชรูว์สบิวรี่ก็หล่นชั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับนัดล่าสุดเจอกันมาเป็นทางด้านของในแชมเปี้ยนชิพนะครับลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ สี่ศูนย์ ฤดูกาลปี สองพันสิบสอง ก็ย้อนไปไกลเลยนะครับสถิติของลีดส์ยูไนเต็ดช่วงหลังนี้นะครับนัดล่าสุดในเสมอคาร์ดิฟในบ้านไปสองประตูต่อสองครับเกือบเอาตัวไม่รอดเช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับชนะฮาร์ตกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะครับยี่สิบนัดหลังหลังจากที่ตกชั้นมานะครับจากพรีเมียร์ลีกครับชนะสี่เสมอสี่แพ้สิบสองนะครับเปิดแฮนดิแคปมายี่สิบนัดทำเงินไปเจ็ดนัดเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปสิบสองนะครับสกอร์สูงสิบสามสกอร์ต่ำเจ็ดนะครับทางด้านของชรูว์สบิวรี่บ้างนะครับนัดล่าสุดเอาชนะเชลแนมมานะครับในลีกวันนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับที่แพ้เนี่ยแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนเท่านั้นที่เหลือเสมอแล้วก็ยิงได้ทุกนัดนะครับชรูว์สบิวรี่ยิงติดกันมาห้านัดแล้วนะครับยี่สิบนัดสถิติครับชนะสี่เสมอห้าครับแพ้สิบเอ็ดเปิดตลาดสิบหกนัดครับทำเงินไปหกเจ้าไปสามแพ้ไปเจ็ดนะครับสกอร์สูงสิบสกอร์ต่ำสิบนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับเปิดราคามาแพงที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำขาวทางด้านของชรูว์สบิวรี่อยู่ที่น้ำไม่เต็มครับ ศูนย์จุดเก้าสี่ สกอร์สูงที่สองลูกครึ่งควบสามครับน้ำบวกสิบคู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้สักหน่อยก็ดีครับถอยหลังหกล้มเหมือนกันทั้งคู่นะครับบุกอย่างเดียวครับไม่ห่วงหลังครับหลังบ้านจะเป็นไงเกมรุกดุดันเหมือนเดิมนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดเปิดราคามาแบบนี้ค่อนข้างที่จะขาดแล้วก็เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับหล่นจากพรีเมียร์ลีกไปนะครับแต่ทางด้านของฟอร์มเนี่ยหลังยังรั่วเหมือนเดิมครับนัดที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะตีเสมอได้ก็เหงื่อตกกันแทบเรียกกันว่าหืดขึ้นคอเลยครับแต่นัดนี้ครับต่อขาดแบบนี้ครับหน้าต่อกันทีเดียวนะครับสำหรับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดก็เอาใจเชียร์อยู่นะครับว่าจะกลับขึ้นมาพรีเมียร์ลีกได้อีกหนึ่งปีนะครับทางด้านของชรูว์สบิวรี่ครับไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับกองหลังค่อนข้างจะเหนียวแน่นเกมรุกก็ยิงได้ต่อเนื่องนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับในดิวิชั่นหนึ่งที่น่าสนใจในฤดูกาลนี้นะครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาครับชอบไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ขอเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านเลยครับให้ต่อที่ลีดส์ยูไนเต็ดครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของวิมเบิลดันนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโคเวนทรีนะครับคู่นี้เจอกันมาในลีกวันนะครับเป็นทางด้านของโคเวนทรีนัดล่าสุดปี สอง องพันสิบเก้า ครับชนะไปในบ้านในสองประตูต่อหนึ่งในบ้านของวิมเบิลดันนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับปี สองพันสิบแปด เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เจอกันมาทั้งหมดหกนัดครับวิมเบิลดันยังไม่ชนะครับแต่หนักไปทางด้านเสมอเสมอกันถึงสี่นัดครับโคเวนทรีชนะได้สองนัดนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับมาดูทางด้านของเจ้าบ้านวิมเบิลดันก่อนนะครับอยู่ดิวิชั่นสองนะครับอยู่ลีกสองนะครับเป็นการไปเยือนเกมสบี้ทาวมาในนัดล่าสุดเสมอไป ศูนย์ศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องนะครับชนะพอร์ตสมัธได้ด้วยนะครับในบ้านนะครับไปเยือนวิลสโตนนะครับชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับยี่สิบนัดหลังของวิมเบิลดันนะครับชนะห้าเสมอหกแพ้เก้าครับเปิดตลาดสิบเก้านัดทำเงินไปเก้าเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปเก้านะครับยังเท่าตัวอยู่นะครับสกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำสิบสองครับทางด้านของโคเวนทรีบ้างนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเลสเตอร์ครับโดนแซงช่วงท้ายเกมเลยครับเกือบจะได้หนึ่งแต้มสำคัญนะครับทางด้านของโคเวนทรีเกมรุกน่าสนใจทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับชนะเอ็กเซลเตอร์นะครับชนะมิลตันคีดอนนะครับเสมอชูวิลรี่แล้วก็ชนะทางด้านของฟอเรสกินโรเวอร์นะครับยี่สิบนัดหลังของโคเวนทรีครับชนะเก้าเสมอเก้านะครับแพ้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับทีมอันดับใกล้กันหรือลีกล่างกว่าเนี่ยทางด้านของโคเวนทรีค่อนข้างที่จะกินแฮนดิแคปได้นะครับยี่สิบนัดเปิดตลาดมาทำเงินไปสิบเอ็ดนัดเจ้าไปสองแพ้ไปเจ็ดนะครับสกอร์สูงสิบสกอร์ต่ำสิบครับนัดล่าสุดก็เป็นสกอร์สูงยิงได้ถึงสามลูกกันเลยทีเดียวนะครับไปดูราคาต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของโคเวนทรีครับเปิดราคามาสวยทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเกือบลบสิบ ศูนย์จุดแปดเก้า สกอร์สูงที่สองลูกครึ่งควบสามครับคู่นี้ไม่มีใครประมาทใครแล้วครับแต่ทางด้านของวิมเบิลดันค่อนข้างที่จะห่างชั้นกับโคเวนทรีเยอะพอสมควรนะครับหลังจากที่เจอกันมานะครับหลายฤดูกาลนะครับนัดนี้โคเวนทรีได้ตัวผู้เล่นที่เจ็บนะครับกลับมาลงสนามกันได้เกือบครบจากนัดล่าสุดที่เล่นกับเลสเตอร์นะครับที่แพ้ไปนัดนั้นเนี่ยผู้เล่นอาจจะไม่ครบเท่าที่ควรนะครับนัดนี้ก็ต้องเรียกฟอร์มแล้วก็เรียกขวัญและกำลังใจของทีมมาเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลาครับต่อไปที่โคเวนทรีครับน่าจะมีดีพอรับตังค์ครับให้ต่อที่ครึ่งควบลูกครับได้หูสักข้างก็ยังดีครับไปต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นทางด้านของเบอร์ตันอัลเบียนครับเจอกับงานหนักเลยนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังมั่นใจในนาทีนี้เลยนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเบอร์ตันอัลเบียนเป็นการอุ่นเครื่องนะครับเสมอไป ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นเจอกันในฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า นะครับในลีกคัพนะครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ครับชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเบอร์ตันอัลเบียนเคยชนะได้หนึ่งครั้งครับสองประตูต่อหนึ่งเจอกันมาเจ็ดนัดเป็นทางด้านของเบอร์ตันอัลเบียนชนะได้สองนัดนะครับเลสเตอร์ชนะได้สี่นัดเสมอกันหนึ่งนัดทำเงินเนี่ยเปิดตลาดเจ็ดนัดเบอร์ตันทำเงินไปสามครับเลสเตอร์ทำเงินไปสี่สกอร์สูงห้าครับสกอร์ต่ำสองคู่นี้ก็ยิงกันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับทางด้านของเบอร์ตันอัลเบียนครับสถิตินัดล่าสุดเปิดฤดูกาลเนี่ยบุกไปเยือนแบ็กพูลนะครับแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเบอร์ตันอัลเบียนก็มีแพ้บ้างนะครับชนะบ้างสลับกันไปสลับกันมานะครับสถิติยี่สิบนัดครับชนะเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้หกนะครับเปิดตลาดสิบเจ็ดนัดทำเงินไปถึงเจ็ดอ่าทำเงินไปถึงสิบนัดครับแพ้แค่เจ็ดนัดเท่านั้นนะครับเป็นทีมรองบอลที่ค่อนข้างจะกินแฮนดิแคปพอสมควรนะครับสำหรับ ทางด้านของเบอร์ตันอัลเบียนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้บ้างครับผลงานนัดล่าสุดชนะโคเวนทรีไปครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับมันมากๆครับในนัดนั้นครับก่อนหน้านั้นครับอุ่นเครื่องแพ้ลิเวอร์พูลไป สี่ศูนย์ ครับแพ้ชนะทางด้านของลิเว่นไปนะครับ สี่สอง แล้วก็ชนะนอร์ทแฮมป์ตันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับอุ่นเครื่องน้อยไปหน่อยนะครับทางด้านของเลสเตอร์กว่าเครื่องจะร้อนก็ช่วงครึ่งหลังเลยครับเปิดตลาดไป สิบแปด นัดทำเงินไป แปด ครับเจ้าไป หนึ่ง แพ้ไป เก้า นะครับสถิติส่วนตัวของเลสเตอร์นะครับ ยี่สิบ นัดชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด รวมมาตั้งแต่ทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับกันไปว่าทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยจะกลับขึ้นไปพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่นะครับหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับฤดูกาลนี้ผู้เล่นหลายคนที่หล่นจากพรีเมียร์ลีกก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับไปดูราคาต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับต่อมาน้อยไปหน่อยนะครับทั้งน้ำทั้งราคานะครับแต่ก็น่าจะพอถูพอไถก่อนเตะน้ำน่าจะขึ้นมาอีกนิดนึงกับราคานะครับราคาครึ่งลูกสำหรับเลสเตอร์น่าลุ้นนะครับในนัดนี้สกอร์สูงสามลูกเต็มน้ำบวกสิบนะครับเบอร์ตันอัลเบียนในบ้านก็ถือว่ายังมีพิษมีภัยอยู่นะครับเลสเตอร์ไม่ใช่ว่าจะไปกินง่ายๆนะครับในราคานี้นะครับสำหรับทางด้านของเลสเตอร์คู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าเลสเตอร์ยังเหนือกว่าครับก่อนเตะก็รอราคากันอีกสักนิดนึงน่าจะไหลไปที่ครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับในราคานี้ครับน่าสนใจทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่เลสเตอร์ครับนัดแรกแบบนี้ไม่น่าจะตกรอบตั้งแต่หัววันนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ให้ต่อที่เลสเตอร์ครับราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกครับรอน้ำกันสักนิดหนึ่งนะครับผมไปต่อกันที่คู่ที่สี่ครับย้ายกันไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของพานาธิไนกอสครับเปิดบ้านรับการเยือนของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะครับวนกันมาเจอกันในฤดูกาลนี้นะครับพานาธิไนกอสครับเพิ่งจะผ่านกับทางด้านของดินิโปรมานะครับนัดแรกเนี่ยไปชนะมาได้นัดสองเสมอในบ้านนะครับสองประตูต่อสองก็สกอร์สูงกันทีเดียวนะครับสำหรับพานาธิไนกอสที่เล่นบอลยุโรปนะครับในลีกเนี่ยลีกกรีซนะครับยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับอุ่นเครื่องมาก็ยังพอมีชนะให้เห็นบ้างนัดล่าสุดในการอุ่นเครื่องก็แพ้ให้กับราโยบายกาโนไปนะครับเจอกับทางด้านของอาโปเอลเบียชาวาก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับที่ชนะเนี่ยชนะ เอ เค ลานาคาไปนะครับ สามหนึ่ง ในการอุ่นเครื่องนะครับ ยี่สิบ นัดนะครับสถิติชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้แค่ สอง นัดเท่านั้นนะครับทางด้านของพานาธิไนกอสช่วงหลังแข็งแกร่งมากนะครับสำหรับทางด้านของกองหลังนะครับเหนียวแน่นแล้วก็เสียประตูยากมากนะครับเปิดตลาด ยี่สิบ นัดทำเงินไป สิบเอ็ด เจ้าไป สอง แพ้ไป เจ็ด นะครับสกอร์สูง หก สกอร์ต่ำ สิบสี่ ครับมาดูทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยบ้างนะครับอุ่นเครื่องมาครบ สี่ นัดนะครับเพิ่งแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นไป สอง ประตูต่อหนึ่งนัดล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนวาลสไวนะครับชนะได้ หนึ่งศูนย์ แพ้ให้กับยูเปียนนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะนีมส์นะครับสองประตูต่อศูนย์ครับในการอุ่นเครื่องนะครับสถิติ ยี่สิบ นัดของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด นะครับเปิดตลาดไป สิบแปด นัดทำเงินไปได้แค่ สี่ นัดเท่านั้นครับเจ้าไป หนึ่ง แพ้ไปถึง สิบสาม นัดครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของมักเซยครับเปิดราคามาขาดทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งลูกครับน้ำขาวทางด้านของพานาธิไนกอสไม่เต็มนะครับสำหรับน้ำนะครับอยู่ที่ น้ำ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับสกอร์สูงที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งครับน้ำขาวครับคู่นี้อาจจะจบที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับอาจจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับคู่นี้อาจจะให้ทดสกอร์ต่ำกันไว้ที่ สอง ลูกครึ่งครับน้ำบวกสิบทางด้านของราคานี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับมักเซยยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับอาจจะจับพลัดจับผลูอะไรยังไม่ได้ครับความลงตัวเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่าพานาธิไนกอสนะครับที่เล่นในบ้านนะครับท่ามกลางเสียงเชียร์แล้วก็แฟนบอลนะครับอาจจะเป็นรองเล็กน้อยแต่ก็เชื่อว่านัดนี้พานาธิไนกอสไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่เจ้าบ้านอย่างพานาธิไนกอสครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันไปครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับเป็นทางด้านของสโลวาน บราติสลาวานะครับเปิดบ้านรับการเยือนของมัคคาบี้ไฮฟาทั้งสองทีมเนี่ยสูสีนะครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคู่นี้ทางด้านของสโลวาน บราติสลาวานะครับมาจากทางด้านของสโลวาเกียนะครับนัดล่าสุดในลีกครับเสมอกับทางด้านของดูกาบันก้ามานะครับสองประตูต่อสองในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผ่านทางด้านของซิลินสกี้โมซาอ่าโมสตามานะครับนัดแรกไปเยือนเนี่ยชนะได้นะครับนัดที่สองเสมอในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นนะครับไปเยือนสวิฟนะครับชนะได้เสมอในบ้าน หนึ่งหนึ่ง นะครับผ่านมาสองทีมแล้วนะครับทางด้านของสโลวาน บราติสลาวาก็น่าจับตามองครับเป็นอีกหนึ่งทีมในลีกสโลวาเกียนะครับที่ทำเงินได้ต่อเนื่องนะครับสถิติ ยี่สิบ นัดครับชนะ สิบสาม เสมอ ห้า แพ้ สองนะครับเปิดตลาดไป สิบ ไป ยี่สิบ นัดครับชนะไป สิบเอ็ด เจ้าไป สอง แพ้ไป เจ็ด นะครับสกอร์สูง สิบสอง สกอร์ต่ำแปด ถือว่าเกมรุกค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับมาดูทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟาบ้างนะครับผ่านมาสองทีมเช่นกันในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไม่มีเตะบอลลีกขั้นด้วยนะครับนัดล่าสุดชนะเชลิฟติลัสโพไปสองประตูต่อหนึ่งเข้ารอบมาแบบสวยงามโดยการชนะในทดเวลาบาดเจ็บนะครับอ่าในทดเวลาช่วงต่อเวลาพิเศษมานะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชลิฟเนี่ยแพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับถือว่าเล่นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับก่อนหน้านั้นผ่านฮารุมสปาร์ตันมานะครับสองประตูต่อหนึ่งไปเยือนก็ชนะได้ สี่ศูนย์ นะครับสถิติ ยี่สิบ นัดของมัคคาบี้ไฮฟาครับชนะ สิบสาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก นะครับเปิดตลาดไป สิบแปด นัดครับชนะไป เก้า ครับแพ้ไป เก้า นะครับสกอร์สูง สิบห้า สกอร์ต่ำ ห้า ครับฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับสำหรับมัคคาบี้ไฮฟาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับเกมเยือนก็ยังพอมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็น่าจะแก้ไขได้นะครับนัดนี้เนี่ยเป็นบอลต่อนะครับทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟาเปิดราคามาต่อที่ราคาปปน้ำขาวครับทางด้านของสโลวาน บราติสลาวาเป็นรองนะครับอยู่ที่น้ำเต็มเลยนะครับค่อนข้างที่จะรองเยอะพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับมัคคาบี้ไฮฟาเกมรุกช่วงนี้เนี่ยดีเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มดาวรุ่งบางคนในกองกลางถึงแดนหน้าเนี่ยฟอร์มดีจัดจ้านมากนะครับหลายคนเลยนะครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำขาวนะครับคู่นี้อาจจะจบสกอร์ประตูโทนเหมือนกันนะครับแต่ก็เชื่อว่าทางด้านของสโลวาน บราติสลาวาเล่นในบ้านไม่น่าจะยอมครับต่างคนก็ต่างเหนื่อยมาทั้งสองนัดนะครับอีกอีกแค่หนึ่งทีมเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะไปจับฉลากในโถแหละครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟาเปิดราคามาที่ปปเหล่าร้อยหลามองว่าครับไม่น่าจะแพ้ครับมัคคาบี้ไฮฟาในนัดนี้แต่ลุ้นที่จะชนะเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับไปเยือนบราติสลาวาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ รองที่สโลวาน บราติสลาวาครับในบ้านครับน่าจะเสมอน่าจะเจ้ากันไปไม่ ศูนย์ศูนย์ ก็ หนึ่งหนึ่ง เลยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่สโลวาน บราติสลาวาเจ้าบ้านราคาปอปอครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมใหญ่นะครับกลาสโกว์ เรนเจอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเชอร์เวสนะครับนัดล่าสุดกลาสโกไปเยือนคีมานอกในนัดเปิดฤดูกาลแพ้ไปนะครับเครื่องไหม้มานะครับทางด้านของกลาสโกว์ เรนเจอร์ก่อนหน้านั้นครับอุ่นเครื่องเสมอฮอฟเฟนไฮม์นะครับสองประตูต่อสองแพ้โอลิมปิกอส หนึ่งสาม ชนะฮัมบูร์ก สองหนึ่งนะครับแพ้นิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งถือว่าเจอทีมใหญ่ทีเดียวนะครับในการอุ่นเครื่องนะครับสถิติยี่สิบนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้เจ็ดนะครับเปิดตลาดไปสิบแปดนัดทำเงินไปเก้าครับเจ้าไปเก้าอ่าแพ้ไปเก้านะครับสกอร์สูงสิบห้าครับสกอร์ต่ำห้าครับทางด้านของเชอร์เวสบ้างนะครับนัดล่าสุดเปิดฤดูกาลมาสามนัดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนทางด้านของสเตดโลซานเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นครับผ่านลาซิ่งเก่งมาได้ด้วยนะครับสองประตูต่อสองนะครับนัดแรกก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง ในบ้านนะครับแล้วก็ดวลจุดโทษชนะไปได้นะครับอุ่นเครื่องชนะเกือบหมดนะครับชนะรวดด้วยซ้ำนะครับในการอุ่นเครื่องนะครับทางด้านของเชอร์เวสยี่สิบนัดครับสถิตินะครับชนะสิบเสมอเก้าแพ้หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับเปิดตลาดไปสิบเก้านัดทำเงินไปสิบนัดแพ้ไปเก้าครับสกอร์สูงสิบสองสกอร์ต่ำแปดนะครับราคาของคู่นี้ครับเป็นทางด้านของกลาสโกว์ เรนเจอร์นะครับเปิดราคามาที่หนึ่งลูกเต็มน้ำขาวครับสกอร์สูงไปกันที่สองลูกครึ่งควบสามเลยครับน้ำลบสิบคู่นี้มีสกอร์กันทั้งสองฝั่งแน่นอนนะครับเตรียมกาทางด้านของสกอร์สูงกันไว้ด้วยนะครับทางด้านของเซอร์เวสนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบอลรองที่มาตรฐานทีมด้อยกว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ก็น่าจะสู้สุดใจแล้วเจอของแข็งของใหญ่อย่างกลาสโกว์เรนเจอร์ที่ยังไม่ลงตัวนะครับนัดล่าสุดก็ไปเยือนก็โดนมานะครับทางด้านของเรนเจอร์นัดนี้ก็ต้องมาเรียกฟอร์มเรียกขวัญกำลังใจกันอีกทีนึงเลยครับราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับไหลลงมาจากลูกควบลูกครึ่งด้วยนะครับสำหรับราคานี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเชอร์เวสน่าจะมีโอกาสนะครับที่จะทำประตูได้ด้วยนะครับในแฮนดิแคปสูงเนี่ยไปไกลทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่เชอร์เวสครับราคาลูกควบลูกครึ่งหรือหนึ่งลูกเต็มครับครบจบกันทั้งหมดหกคู่ครับค่ำคืนนี้ครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งก่อนครับคาราบาวครับสามคู่ครับคู่แรกลีดส์ ยูไนเต็ดครับกับทางด้านของชรูว์สบิวรี่นะครับคู่นี้เนี่ยลีดเหนือกว่านะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยให้ต่อที่ลีดส์ ยูไนเต็ดครับในราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับคู่สองครับเป็นทางด้านของวิมเบิลดันครับเจอกับทางด้านโคเวนทรีนะครับโคเวนทรีไปเยือนนะครับวิมเบิลดันก็อยู่ทางด้านของดิวิชั่นสองโคเวนทรีอยู่แชมเปี้ยนชิพนะครับนัดล่าสุดฟอร์มดีมากนะครับประทับใจทีเดียวเพราะฉะนั้นคู่นี้กาไปที่โคเวนทรีครับราคาครึ่งควบลูกครับน่าจะได้หูมาสักข้างหนึ่งนะครับแล้วก็คู่ ทางด้านของเบอร์ตันอัลเบี้ยนครับตีสองตรงกับเลสเตอร์ซิตี้ครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ครับต่อที่ราคาครึ่งลูกน้ำไม่ขาดเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นบอลรองก็ได้นะครับก็ต้องรอดูก่อนเตะอีกทีนึงว่าทางด้านของราคาเนี่ยจะขยับยังไงนะครับน่าจะขยับขึ้นไปที่ครึ่งควบลูกหรือหนึ่งลูกเต็มด้วยซ้ำนะครับสำหรับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้น้ำน้อยไปหน่อยครับในราคาครึ่งลูกนะครับถ้าน้ำไม่ขยับเนี่ยอาจจะพลิกกลับไปเป็นทางด้านของเบอร์ตันอัลเบี้ยนแล้วก็น่าจะเสมอกันในเก้าสิบนาทีได้นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าเลสเตอร์ไม่น่าจะตกรอบนี้นะครับตั้งแต่ไก่โหเนี่ยไม่น่าจะใช่นะครับเพราะงั้นให้ต่อที่เลสเตอร์ซิตี้ครับราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกสามทีมนะครับพานาธิไนกอสเจอกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์กเซยนะครับมาร์กเซยต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับพานาธิไนกอสเป็นรองก็จริงนะครับแต่เล่นในบ้านแล้วก็กองหลังนี่เหนียวแน่นนะครับเกมรับแน่นปักเลยนะครับเชื่อว่านัดนี้ไม่น่าจะแพ้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่พานาธิไนกอสครับราคาครึ่งลูกนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของสโลวาน บราติสลาวากับมัคคาบี้ไฮฟานะครับมัคคาบี้ไฮฟาฤดูกาลนี้ฟอร์มดีจัดเลยนะครับเกมรุกเนี่ยมีการเข้าทำที่หลากหลายนะครับแล้วก็ทางด้านของปีกสองข้างเนี่ยเร็วจัดเลยนะครับทางด้านของสโลวาน บราติสลาวาวันนี้น่าจะรับต่ำแล้วก็สวนกลับเล่นในบ้านถือว่าเสียงเชียร์ได้เปรียบครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่สโลวาน บราติสลาวาครับราคาปอปอครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของกลาสโกว์ เรนเจอร์นะครับเจอกับทางด้านของเชอร์เวสนะครับกลาสโกว์ เรนเจอร์เปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับไหลลงเหลือราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับเชอร์เวสไม่ใช่จะย่อยๆนะครับช่วงหลังเนี้ยกินแฮนดิแคปมาหลายทีมแล้วนะครับกลาสโกว์ เรนเจอร์นัดล่าสุดฟอร์มไม่ดีเลยนะครับถึงแม้ว่าเกมรุกจะทำโอกาสเข้าทำเยอะนะครับแต่จบสกอร์ไม่ลงครับยิงนกตกปลาไปซะเยอะครับเพราะงั้นคู่นี้ให้รองไปที่เชอร์เวสครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับน่าจะกินหูได้นะครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดหกคู่ครับค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาใน YouTube Channel ครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับสามารถมารับทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเราได้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้ในเหลาร้อยหลานะครับใน ไลน์ แอดของเรานะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับเข้ามาทักทายกันมานะครับมีทีเด็ด วี พี รวมถึงทางด้านของสเต็ปให้ทุกวันนะครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะครับใน ไลน์ แอดของเราสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ